สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tasanook24 แหล่งรวมเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งในวงการบันเทิง และเศรษฐกิจที่เราคัดสรรมาเพื่อคุณ วันนี้เรามาพร้อมกับเรื่องราวที่ฮือฮาสนั่นโซเชียลเรื่องราวของชายหนุ่มที่ทั้งหล่อรวยเก่ง และทรงอิทธิพลอย่างเฟรเดอริก อาร์โนลต์ทายาทอาณาจักร LVMH ที่ขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกไม่เพียงแค่นั้น เขายังเป็นคนที่ถูกจับตามองในฐานะคนสนิทของซุปตาร์ชื่อดังลิซ่า BLACKPINK ใครกันแน่คือชายหนุ่มคนนี้ และทำไมเขาถึงเป็นที่พูดถึงอย่างมาก เตรียมพบกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องอึ้งไปพร้อมๆกันครับ มาทำความรู้จักกับเฟรเดอริก อาร์โนลต์ ชายหนุ่มผู้ที่ไม่ธรรมดาทายาทของอาณาจักร LVMH ซึ่งเป็นอาณาจักรชัวรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และ CEO แห่งแบรนด์นาฬิกาสุดหรู TAG Heuer ชายคนนี้ไม่เพียงแค่หล่อและรวย แต่ยังมีพรสวรรค์และความเฉลียวฉลาดที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้บริหารที่น่าจับตามองที่สุด ในยุคนี้ที่สำคัญเขายังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโซเชียลหลังมีข่าวลือว่าเขาคือคนสนิทของลิซ่า BLACKPINK ซุปตาระดับโลก ชายคนนี้คือใคร และเส้นทางชีวิตของเขาเป็นอย่างไร บอกได้เลยว่าเรื่องนี้คุณไม่ควรพลาด เฟรเดอริก อาร์โนลต์ ชายหนุ่มที่ชื่อของเขากำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลด้วยดีกรี เป็นทั้งนักธุรกิจหนุ่มมากความสามารถและทายาทแห่งตระกูล LVMH อาณาจักรชัวรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเฟรเดอริกเกิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 1995 ในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส และเป็นลูกชายคนที่ 3 ของเบอร์นาร์ด อาร์โนลต์ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกที่ฟอร์บส์จัดอันดับในปี 2023 ตั้งแต่เด็กเฟรเดอริกถูกปลูกฝังเรื่องความมุ่งมั่น และความพยายามจากครอบครัวไม่เพียงแค่ฐานะทางครอบครัวที่มั่งคั่งแต่เขายังแสดงถึงความเฉลียวฉลาดและความสามารถด้านการเรียนรู้เขาสามารถพูดได้ถึง 4 ภาษา ฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมันและอิตาลี ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญที่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จในการทำงานระดับโลก ในด้านการศึกษาเฟรเดอริกเข้าเรียนที่ École Polytechnique มหาวิทยาลัยชั้นนำในฝรั่งเศส ซึ่งเขาเลือกศึกษาด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ สาขาที่ช่วยให้เขามีความรู้รอบด้านทั้งในเชิงวิชาการและการประยุกต์ใช้ในโลกธุรกิจการศึกษานี้เองที่ปูทางให้เขาก้าวเข้าสู่การทำงานในระดับสูงของอาณาจักรธุรกิจครอบครัว ในปี 2017 เฟรเดอริกได้เริ่มทำงานในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย Connected Technology ที่ LVMH และต่อมาได้แสดงศักยภาพ ในฐานะผู้บริหารจนในปี 2020 เขาได้รับการแต่งตั้งเป็น CEO ของ TAG Heuer แบรนด์นาฬิกาหรูชั้นนำของโลก ด้วยวิสัยทัศน์ และความเป็นผู้นำของเขา TAG Heuer ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่โดดเด่นและสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ไม่ใช่แค่ด้านธุรกิจเท่านั้นที่ทำให้เขาเป็นที่จับตามองแต่เฟรเดอริก ยังเป็นที่สนใจในฐานะบุคคลสำคัญในวงสังคมระดับโลก โดยเฉพาะข่าวลือที่ว่าเขาเป็นคนสนิทของลิซ่า BLACKPINK ซุปตาร์ชื่อดังระดับโลกเรื่องราวชีวิตของเฟรเดอริกจึงเต็มไปด้วยสีสันที่ทั้งน่าทึ่งและน่าสนใจอย่างยิ่ง การขึ้นมาดำรงตำแหน่ง CEO ของแบรนด์ TAG Heuer ของเฟรเดอริก อาร์โนลต์ในปี 2020 ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่พิสูจน์ถึงความสามารถของเขาในฐานะผู้นำระดับโลก TAG Heuer ซึ่งเป็นแบรนด์นาฬิกาหรูระดับโลกที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1860 และมีชื่อเสียงในด้านความแม่นยำ และนวัตกรรมถือเป็นหนึ่งในแบรนด์สำคัญในเครือ LVMH การบริหารของเฟรเดอริกโดเด่น ด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการเชื่อมโยงประเพณีของแบรนด์กับนวัตกรรมสมัยใหม่ เขาเน้นการดึงดูดลูกค้ากลุ่มคนรุ่นใหม่ โดยการพัฒนานาฬิกาอัจฉริยะ Smart Watch ที่ผสมผสานเทคโนโลยีเข้ากับดีไซน์หรูหราเช่น TAG Heuer Connected ซึ่งไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ด้านเทคโนโลยี แต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราในแบบฉบับของ TAG Heuer เฟรเดอริกยังให้ความสำคัญกับการสร้างภาพลักษณ์ที่ทันสมัย และน่าจดจำ โดยเขาได้ร่วมมือกับแบรนด์แอมบาสเดอร์ที่มีชื่อเสียงเช่นนักขับฟอร์มูล่าหนึ่ง ดาราฮอลลีวูดและนักกีฬาเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ในตลาดโลกยิ่งไปกว่านั้น เขายังผลักดันให้ TAG Heuer สื่อสารกับผู้บริโภคผ่านช่องทางดิจิทัลมากขึ้น เช่นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ผ่านโซเชียลมีเดีย และการสร้างแคมเปญการตลาดออนไลน์ที่น่าดึงดูด อีกหนึ่งจุดเด่นในยุคของเฟรเดอริกคือความมุ่งมั่นในการผลักดันแบรนด์ให้ยั่งยืน โดยการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการออกแบบที่ใส่ใจต่ออนาคตสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเขาในการรักษาความเป็นผู้นำในวงการนาฬิกาหรูในขณะที่ยังรักษาคุณค่าของการเป็นแบรนด์ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และความยั่งยืน ในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีเฟรเดอริกได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของ TAG Heuer ให้กลายเป็นแบรนด์ที่ทันสมัย มีนวัตกรรมและยังคงความสง่างามแบบดั้งเดิมนี่คือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งใน CEO รุ่นใหม่ ที่น่าจับตามองมากที่สุดในโลก เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเฟรเดอริก อาร์โนลต์และลิซ่า BLACKPINK ได้กลายเป็นประเด็นร้อนที่สื่อ และแฟนคลับทั่วโลกให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง โดยข่าวลือและภาพการปรากฏตัวของทั้งสองคนเคียงข้างกันในงานสังคมต่างๆ ได้สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าความสัมพันธ์นี้เป็นเพียงมิตรภาพหรือมากกว่านั้น จุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งสองคนเป็นที่จับตามองเกิดขึ้นเมื่อลิซ่าได้รับตำแหน่งเป็น brand ambassador ของแบรนด์หรูในเครือ LVMH อย่างเซลินและเบเกอรี่ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวอาร์โนลต์ความสัมพันธ์นี้จึงเริ่มต้นจากสายงานและแวดวงแฟชั่นระดับโลกโดยเฟรเดอริกในฐานะ CEO ของ TAG Heuer และลูกชายคนสำคัญของครอบครัว LVMH มีโอกาสพบปะและทำงานร่วมกับลิซ่าในหลายโอกาส ภาพของทั้งคู่ที่ปรากฏในงานหรูหรา และการดินเนอร์ร่วมกับครอบครัวอาร์โนลต์ได้กลายเป็นที่พูดถึงในโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงปีที่ผ่านมาทั้งสองคนมักจะถูกพบเห็นร่วมงานกันอย่างใกล้ชิดเช่นงานแฟชั่นโชว์ระดับโลก และกิจกรรมสำคัญที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ในเครือ LVMH สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้น่าสนใจยิ่งขึ้น คือเคมีและความเชื่อมโยงทางด้านวิสัยทัศน์ของทั้งคู่ลิซ่าเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่ไร้ขีดจำกัด ขณะที่เฟรเดอริกเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่เต็มไปด้วยวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นทั้งสองคน จึงเป็นตัวแทนของความสำเร็จและพลังของคนรุ่นใหม่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆทั่วโลก อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงเป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้ออกมายืนยันหรือปฏิเสธอย่างชัดเจน ทำให้เรื่องนี้ยังเป็นความลับที่น่าค้นหาในสายตาสื่อและแฟนๆอย่างต่อเนื่อง ในโลกของอุตสาหกรรมลักชัวรีข่าวลือและความสัมพันธ์ส่วนตัวของบุคคลสำคัญมีบทบาทสำคัญ ที่ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์เท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างแรงกระเพื่อมทางการตลาดที่มีมูลค่าสูงการปรากฏตัวของเฟรเดอริก อาร์โนลต์และลิซ่า BLACKPINK ในฐานะบุคคลที่ถูกพูดถึงและจับตามองถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของวิธีที่ข่าวลือและกระแสสังคมสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ในเครือ LVMH และอุตสาหกรรมโดยรวมได้ ผลกระทบเชิงบวกต่อแบรนด์ การมีลิซ่าในฐานะ brand ambassador ของเบเกอรี่และเซลินทำให้แบรนด์เหล่านี้ได้รับความสนใจจากแฟนคลับทั่วโลก โดยเฉพาะในตลาดเอเชีย ซึ่งลิซ่ามีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งการปรากฏตัวของเธอคู่กับเฟรเดอริก ซึ่งเป็นตัวแทนของครอบครัว LVMH ยิ่งตอกย้ำความเป็นผู้นำของแบรนด์ในอุตสาหกรรมลักชัวรี การเพิ่มมูลค่าของตลาดดิจิทัลและโซเชียลมีเดีย ข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัวของทั้งสองช่วยสร้างกระแสบนแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Instagram Twitter และ TikTok โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการแชร์ภาพหรือคลิปของพวกเขาในงานต่างๆ การพูดถึงในโซเชียลมีเดียนี้ไม่เพียงแต่สร้าง engagement แต่ยังเพิ่มความต้องการในสินค้าที่เกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์ระหว่างคนดังกับแบรนด์ ในอุตสาหกรรมลักชัวรีความเชื่อมโยงระหว่างคนดังและแบรนด์มีผลอย่างมาก ต่อความสำเร็จคนดังอย่างลิซ่า ซึ่งเป็นไอคอนระดับโลกสามารถสร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นความต้องการในกลุ่มลูกค้าใหม่ โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z และ Millennials ที่มีพลังการซื้อสูง การบริหารความคาดหวังของผู้บริโภค แม้ว่าข่าวลือและกระแสความสนใจอาจสร้างโอกาสแต่ก็ต้องมีการบริหารความคาดหวังอย่างระมัดระวังแบรนด์ในเครือ LVMH ต้องรักษาสมดุลระหว่างการใช้ประโยชน์จากกระแสและการปกป้องภาพลักษณ์ที่หรูหรา การขยายตลาดและฐานลูกค้า ความสนใจในความสัมพันธ์นี้ทำให้ LVMH มีโอกาสขยายตลาดไปยังภูมิภาคใหม่ๆ อย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นตลาดสำคัญที่กำลังเติบโตความนิยมของลิซ่าในภูมิภาคนี้ช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจมหาศาลให้กับแบรนด์ในเครือ อย่างไรก็ตามการใช้ข่าวลือในลักษณะนี้จำเป็นต้องมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนและความโปร่งใสที่เหมาะสม เพื่อให้แบรนด์ยังคงความน่าเชื่อถือ และรักษาฐานลูกค้าในระยะยาว และนี่คือเรื่องราวของเฟรเดอริก อาร์โนลต์ทายาทมหาเศรษฐีจากตระกูล LVMH ที่ไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในวงการธุรกิจและลักซ์ชัวรี แต่ยังสร้างความสนใจในชีวิตส่วนตัวที่กลายเป็นกระแสข่าวใหญ่ในวงการบันเทิงโลก การทำงานในฐานะ CEO ของ TAG Heuer และการเชื่อมโยงกับลิซ่า BLACKPINK เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการรวมตัวของความสำเร็จทางธุรกิจ และความสนใจจากสาธารณชน การพัฒนาเครือข่ายและการสร้างมูลค่าในโลกลักซ์ชัวรีไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของสินค้าหรูหรา แต่ยังเป็นเรื่องของวิธีการบริหารจัดการการสร้างความสัมพันธ์ที่มีอิทธิพลและการวางกลยุทธ์อย่างมีชั้นเชิง หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการวิเคราะห์เชิงลึกและข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน จากช่อง Tasanook24 เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆ จากเราถ้าคุณมีความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เพราะเราอยากได้ยินความคิดเห็นจากคุณทุกคนครับ ในบทบาทของช่องของเราเรามุ่งเน้นที่จะนำเสนอข้อมูลที่หลากหลายครอบคลุมตั้งแต่เศรษฐกิจธุรกิจ ไปจนถึงข่าวสารในวงการบันเทิงรวมไปถึงการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งในทุกแง่มุมเราหวังว่าเนื้อหานี้จะช่วยให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆ และได้รับข้อมูลที่น่าสนใจ